ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ชัดเจน เพราะว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยนะครับเขามีอาการหลอนจากการเสพกัญชาเกินขนาดเข้าไปที่ปั๊มน้ำมันครับแล้วก็เข้าไปดึงเอาหัวจ่ายน้ำมันเล่นครับ ดึงหัวนั้นดึงหัวนี้ครับคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นนะครับก็กระโดดขึ้นไปที่รถของลูกค้าที่เข้าไปใช้บริการในปั๊มน้ำมันแห่งนี้แล้วก็ร้องให้เขาพาไปหาพ่อเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ชายคนนี้นะครับมีอาการคุ้มคลั่งแบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็ขโมยรถพยาบาลแล้วก็ขับออกไปจากสถานีตำรวจครับ
กลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ถ้าเป็นไรเดี๋ยวไปโรงพักจบแล้ว มึงไปอยู่โรงพัก ไม่ต้องกลัว ไม่มีอะไร
ผมไม่ไปไหนอะพี่ผม
ไอ้ตอนไม่ได้
ให้แม่นั่งไปกับเรา
มึงจะกระโดดลงรถ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับก็กำลังพยายามที่จะช่วยกันพาตัวชายคนนี้เอาตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สถานีตำรวจนะครับหลังจากที่ชายคนนี้เนี่ยเขาก่อเหตุขโมยรถพยาบาลนะฮะแล้วก็ขับออกไปที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งแล้วปรากฏว่าไปสร้างความปั่นป่วนภายในปั๊มอย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับไปดึงเอาหัวจ่ายน้ำมันเล่นครับ โดยชายคนนี้ก็คือนายจิรศักดิ์อายุ 21 ปีนะครับชายคนนี้เป็นผู้ป่วยเสพกัญชาเกินขนาดครับจนเขาเนี่ยมีอาการหลอนนะครับแล้วก็หลอนว่าจะมีคนมาทำร้ายญาติๆเนี่ยจึงได้นำตัวไปฝากไว้ที่สน.ราชบูรณะตั้งแต่คืนวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาเพื่อที่จะรอการประสานแล้วก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล ขณะที่เกิดเหตุครับมีรถพยาบาลมาจอดที่สถานีตำรวจครับคุณผู้ชมครับโดยคนขับเนี่ยเขาเข้าไปทำธุระด้านในนายจิรศักดิ์ผู้ก่อเหตุก็ฉวยจังหวะที่คนขับรถพยาบาลไม่อยู่ขโมยรถขับออกไปแล้วก็ไปแวะที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่บริเวณถนนประชาอุทิศก่อนที่ลงจากรถมาดึงหัวจ่ายน้ำมันเล่นครับแล้วก็กระโดดขึ้นรถของชาวบ้านของลูกค้าที่มาใช้บริการไปบอกให้เขาเนี่ยพาไปหาพ่อหน่อยทำให้เจ้าของรถเขาก็หวาดกลัวครับไม่กล้าขับรถออกจากปั๊ม และทีนี้เมื่อไม่มีใครสนใจชายคนนี้ก็กระโดดลงจากรถแล้วกลับขึ้นรถพยาบาลที่เขาขโมยมาแล้วก็ขับออกจากปั๊มไปหลังจากนั้นครับไปเฉี่ยวชนกับรถของชาวบ้านที่จอดอยู่ได้รับความเสียหายจนกระทั่งท้ายที่สุดเนี่ยนะครับตำรวจติดตามไปจับกุมตัวได้พร้อมกับรถพยาบาลของกลาง โดยพนักงานของปั๊มน้ำมันแห่งนี้เล่าบอกว่าขณะที่กำลังเติมน้ำมันอยู่นะครับ เห็นมีรถพยาบาลมาจอดก่อนที่คนขับรถเนี่ยจะลงมาแล้วก็มาดึงหัวจ่ายน้ำมันเล่นตนเองเนี่ยเห็นท่าไม่ดีแล้วครับก็เลยเรียกน้องผู้ชายอีกคนหนึ่งที่อยู่ด้วยกันมาช่วยแต่กลับถูกผู้ก่อเหตุผลักครับ
น้องเขามาช่วยว่าทำไมเขามาชากหัวใจพี่ใช่ไหมแล้วก็เขาจะมีเรื่องกันก็เลยดึงน้องเขาออกไปกลัวว่าเขามีมีดหรือมีอะไร
แล้วหลังจากนั้นคือเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็เลยถามเขาว่างั้นแล้วเอารถมายังไงแล้วก็เขาก็วิ่งขึ้นรถแล้วก็ขับรถไป
ขณะที่ทางญาติของผู้ก่อเหตุบ้างครับ ทางญาติเนี่ยบอกว่าชายคนนี้เนี่ยนะครับ ไปทำงานที่ศูนย์กัญชามาประมาณ 3 เดือนพอกลับมาที่บ้าน เมื่อ 3-4 วันก่อนนะครับก็มีอาการแปลกๆก่อนที่จะโทรศัพท์ไปหาตำรวจเพื่อขอไปนอนที่สถานีตำรวจเองด้วยนะครับแต่พอตอนเช้าระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังทำเรื่องส่งตัวไปรักษาเนี่ยนะครับก็ได้ปล่อยให้ออกมาจากห้องขังแล้วก็มาก่อเหตุดังกล่าวเบื้องต้นเนี่ยนะครับคู่กรณีทั้งเจ้าของรถที่ถูกชนเสียหายแล้วก็รถโรงพยาบาลไม่ได้ติดใจเอาความกับชายคนนี้นะครับเนื่องจากว่าทางครอบครัวทางญาติๆเนี่ยบอกว่ายินดีที่จะชดใช้ค่าเสียหายให้โดยเจ้าหน้าที่ได้คุมตัวผู้ก่อเหตุไปรักษาอาการติดกัญชาพร้อมกับกำชับให้ครอบครัวและญาติๆช่วยกันดูแลอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ